สิมันต้องถอน จึกเป็นเวทเป็นกรรมอิหยังดอกพี่น้องจ้า ปลูกก็เป็นคนปลูกเมื่อวานก็เป็นคนปลูก เก็บบักถั่วไปขายเมื่อก็เป็นคนเก็บ ถอนมาก็เป็นคนถอนอีกโอ้ยจะเหม็นคักเลย นี่สิมาถอนบักถั่ว อืม
น้ำเย็นๆสักแก้วไหมคะเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น วุ้ยบริการน้ำพร้อม เก่งมากเก่งมาก ย่องแน่จักหน่อยพ่อได้ใส่ ความเดียวเรื่องบักละคนหูจังไปเลาะงินบ่
เออ
เออว่าซาน ว่าจังได ว่าจังได <laughs> เก่งมากหนูทำได้
ก็จะเราคลิปนี้ไปแล้วจะบ๊ายบายขอบคุณจ้า